โอ้ ตีไปตีมาเกือบมีปัญหากันได้ครับผม เกือบมีปัญหาครับผม ในเรื่องตีเบ็ดนี่ นี่เป็นผายเฉพาะตัวของผมครับ แต่มันใหญ่ครับผม ส่ำเขื่อนน้อยไปนะครับ ถ้าน้ำมาครับ รวบไปเบิดนี่ แต่มีปัญหาครับผม เพิ่นนี่เฮ็ดท่อครับผม เพราะเอาน้ำจากผายผมนี่ ลงไปไฮ่นาเพิ่นครับ เพิ่นนะครับ เพิ่นโตเพิ่นน่ะ นั่นครับโตเพิ่น โอ้ ครับ พุ่น อยู่กับหมาขาวๆ พุ่นครับ สุนัขขาวๆ พุ่นนะครับผม มาจ่มให้ผมว่าผมปิดน้ำเพิ่น ทั้งๆ ที่น้ำไหลโจกๆ เลยครับผมนี่ พุ่นน่ะ ทั้งๆ ที่น้ำไหลโจกๆ เลยครับผมนี่ ทั้งๆ ที่น้ำไหลโจกๆ นี่ เพราะว่าผมปิดน้ำเพิ่น อันนี้แยงเพิ่นเฮ็ดเอาเอง แต่ว่าผมบ่ได้ปิดพุ่น มันไหลมาแต่ทางนาพุ่น ผมว่าผมปิดน้ำเพิ่นครับผม เจ้าของนานี่ เดี๋ยวผมสิบ่ให้ใช้น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าแนวใดคนแบบนี้ บ่มีสำนึก มันบ่แม่นผมนะครับ นี่ห้วยผม ผายผม เพราะผมเฮ็ดไว้ให้ ผายมันใหญ่เลยนะครับ นี่ใหญ่แฮง ถ้าน้ำมานี่ อันนี้ ทำที่เห็นนี่นะครับ ก็สิบ่ให้ใช้น้ำ หมู่สิว่าแนวใดครับผม คันแบบนี้ น้ำนี่ผมแฮ่งจะให้ผาผมแผ่ไปหน้าอยู่ ผมให้น้ำคู่ปีคู่ปีตลอด 24 ชั่วโมง เอาลงไปแล้วพัดบ่แม่นแต่ลงแต่นานะครับ ลงนาแล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงห้วยไปพู้น ห้วยใหญ่พู้นอีกทอดหนึ่งนะครับนี่ มันบ่ได้ครับผมนี่ ตีเบ็ดไว้ซื่อก็ว่าผมเฮ็ด ผมบ่ได้เฮ็ดหยังก็ว่าผมเฮ็ด บ่เฮ็ดผมมาสิเอาให้ มันเป็นผายผมห้วยผม โอ้ แย่ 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 เอาแค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวตีเบ็ดกันต่อเฮา